เขาก็เลยขอมาที่มูลนิธิปวีณานะ พอดีก็คุณพ่อ พ่อสามีเข้ามาด้วยนะ คุณแม่ด้วย แล้วก็ตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ให้คุยกันนะนะ คุยกันส่วนตัว แต่เราก็นั่งฟังด้วยนะ ค่ะ ก็สรุปว่าตอนเนี้ย เราก็ยังอยู่ที่มูลนิธิอะนะ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ที่มูลนิธิ
ค่ะ ใช่ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาจะต้องไปต่างประเทศ เขา เขาอยู่ฝรั่งเศสกันอะไรเงี้ย จะกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ จะกลับไปนะ อืม แล้วก็ ก็ ก็นี่แหละ ก็สรุปแค่นั้นนะฮะ นะ ก็คือทางนี้ก็ยังต้อง
ยังอยู่ที่นี่อยู่
ยังอยู่ที่นี่นะ อ่ะเราสรุปว่าไงนะ
ค่ะ คือก็ยัง ยังอยู่ที่นี่อยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ในความดูแลของมูลนิธิอยู่ค่ะ ยังไม่ได้กลับไป
ค่ะ
ยัง ยังอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม ค่ะ
การพูดคุยเมื่อกี้เป็นไปได้ด้วยดีไหมคะ
อ๋อ ยัง ยังไม่มีบทสรุปค่ะ เพราะตัวเรายังขออยู่ที่นี่อยู่
เขา เขามายื่นข้อเสนอหรือว่ามาง้อเราหรือว่าอะไร
อืม ใช่อืมเขา
อ๋อ ก็มา มาง้อ มาอะไรแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ขอให้เรากลับไป
เออใช่
ใช่ค่ะ
เรายังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าเราต้องการที่จะหย่า
ยังยืนยันค่ะ
เมื่อสักครู่มีการได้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 ยื่นคำขาดหรือว่าพูดกับเขาไหมครับว่าแนวทางของเราคือต้องการที่จะหย่าอะไรอย่างเงี้ยได้ได้แจ้งไปหรือยังครับ
อ๋อ แจ้งค่ะ แจ้ง
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ก็
ขอโอกาส
ขอขอโอกาส ขอเวลา
อืม
เขา เขาขอโอกาส
ค่ะ
เขา เขา เขาขอโอกาสอย่างเงี้ย แต่ทางนี้ก็ยังไม่ได้ให้
แล้วแล้ว ส่วนของเรื่องลูกสาวเองมีการพูดคุยกันไหมคะ
แล้วเรื่องลูก
กับพ่อเขาเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คุยกันปกติค่ะ ก็บอกคิดถึงกัน อะไรกันเนี่ยค่ะ ปกติ
อืม ตายแล้ว เหรอ ข้างนอกเหรอ
อืม
หลังจากได้พูดคุยเราสบายใจขึ้นไหมหรือว่ายังติดใจอะไรอยู่
เช่น เรื่องที่มาคุยกับพ่อเขาอะเหรอคะ
อ่าหลังจากการพูดคุย
อ๋อ ก็ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยัง ยังไม่ได้
นั่งอยู่เลยนะ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
รอแป๊บนึงได้ไหม
ค่ะ
แต่บรรยากาศเป็นไปด้วยดีใช่ไหมครับที่พูดคุยเมื่อสักครู่
อ๋อ บรรยากาศ อ่า เป็นไปด้วยดีค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
เขาได้มีการขอโทษไหมคะ เรื่องที่ทำร้ายร่างกายเรา
อ๋อ มีค่ะ
แล้วก็ขอโทษนะ ก็จะไม่ทำอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ก็บอกงี้
อ๋อมีการสัญญาว่าจะไม่ ไม่ ไม่ทำแบบเดิมอีก
อืมใช่
ใช่ ค่ะ อืม
เราเชื่อไหมคะว่าเขาจะไม่ทำแบบเดิม
ยังค่ะ ยังไม่เชื่อค่ะ
โอเคนะ เอาอย่างงี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะ
ท่าทีท่าทีของเขาตอนที่ขอโทษเราเราเห็นแล้วว่าเขาดูสำนึกผิดหรือว่าอยากแบบขอโทษอยากเอาเรากลับมาจริงๆไหมในฐานะภรรยา
อ๋อ จริง ๆ แล้วฟังแต่เสียงไม่ได้ ไม่ได้อยากมอง หน้า เลยค่ะ อ๋อ
อืม
ไม่ได้เงยหน้ามอง
คือใจเราไม่ได้เปิด
ยังไม่เปิดค่ะไม่ค่ะ
รับแล้ว
โอเคนะ ฮะ เอาอะไร
ยังค่ะ ยัง